เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
10:14 นายแพทย์ชลน่านรอชงศาลปมนายกรัฐมนตรี 8 ปีส่อมีอุบัติเหตุทางการเมืองขณะเพื่อไทยยึดสูตรสสแบบกกต.กำหนดปัดแตกคอพรรคก้าวไกล 10:27 น.ชินวรรับฝ่ายรัฐบาลเตรียมเสนอแก้กฎหมายลูกร่างเดียวเพื่อความเป็นเอกภาพคาดยื่นสภาได้ธันวาคมนี้ 10:35 น.โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีพอใจภาพรวมการลงทุนก่อนสิ้นปีดีขึ้น พาณิชย์เผยอนุญาตต่างชาติลงทุนในไทยแล้ว 213 รายรวมกว่า 11,554 ล้านบาท 10:43 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้น 50 บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,150 บาท ขายออกบาทละ 28,250 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 27,636 บาท 68 สตางค์ ขายออกบาทละ 28,750 บาท ล่าสุด 10:51 น.สุราษฎร์ธานีใช้นโยบายวัคซีนเคลื่อนที่สร้างความมั่นใจประชาชนหลังพบติดเชื้อโควิด -19 อื้อจากเทศกาลงานบุญ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup